เฮ้ย หักคอน้องกูนี่หว่า
หัวหน้าครับทุกคนไปก่อนเลย เดี๋ยวนี้ผมจัดการเอง
หมดอีกแล้ว
แก ยิงไม่เข้า ยิงไปตรงนี้ โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้เจ็บแขนโอ้ นี่มันคนเหล็กวะ เฮ้ย แต่ตามันมีแสงเว้ย เอาเฮ้ย สวิตช์มันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ต่อยไปเจ็บมือฟรีไปเถอะไปต่อ เฮ้ยมันอยู่นั่น หัวหน้าครับจัดการไปเลยใช่ไหมครับ
อ้าวช้าอยู่คนเดียว
จัดการไปเลยไหมครับจัดการมันไป โอ้ อนาถ
ไม่คิดจะคุยกันดีๆหน่อยเหรอวะ ฮะ
ฉันไม่คุยกับแกหรอก แต่แก ต้องขอโทษลูกน้องฉันก่อน
ขอโทษ ทุย ขอโทษไม่มี มีแต่ขอเทพ
ถ้าแกพูดขนาดนี้แล้วแล้วก็ พวกเรา กลับ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 มึงต้องลุยเข้ามา
เออลุยดิเขาจะตีปะกู งั้นพวกเรา ลุย
โอ้
กูไม่กลัวเว้ย แต่มาเลย
อย่าไปท้าเขาเลย โอ้ย อย่าไปท้าเขาเลย
เร็ว
โทรศัพท์เข้าต่อชีวิตพวกมึงแป๊บหนึ่งไม่รับไม่ได้อีก เดี๋ยวแม่งอน ฮัลโหล อู้เขาพอดีเมื่อกี้อืมเขาเข้าห้องน้ำนะตัวเองเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์นี่เขารูดซิปวิ่งปื๊ดออกมาเลยช้านิดเดียวเองคือตัวเองต้องเข้าใจหน่อยสิคือพอดีเขามีงานนะแล้ววันนี้เขาอาจจะกลับดึกนิดนึงคือแบบว่าแบบเออนั่นแหละ
ว้าวทีนี้ได้เวลาแล้ว
คือแบบที่อย่างนั้นนะคือพอดี
ตั้งค่าย
แบบว่า เอ้ยวันนี้เขาต้อง
เฮ้ย
โหย อีดอกอย่าโทรมาสัก
ดีมาก ฝากปืนแป๊บนึง มีธุระต่อเดี๋ยวไปแล้ว
หัวหน้าไปแล้ว และเราต้องไปช่วยพี่บี้เอง
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ห้องล่างล่างห้อง
อ๋อไป
มา
รอมาตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับ EPICTOYS ครับก็ยังไม่มาช่วยผมสักทีครับผม ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้ต้องร้องร้องว่าไงนะ
เฮ้ย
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 ไง โอ้โห
เฮ้ย EPICTOYS EPICTOYS โอ้มาช่วยแล้ว
ได้ได้เงินเดือนนะพี่เดือนนี้
บาดเจ็บไหมพี่ โอ้โหห่วงเรื่องเดียวเลย
ฮะ
ไม่ได้เงินเดือน
เงินเดือน ไม่มีพี่ใครจ่ายเงินเดือนผมจริงไหม
ใช่
โอ้ยแล้วตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย
อืม
ต้องมีมากกว่าเงินเดือนเนี่ยต้องมี
โอ้
อืม
โบนัสไงพี่โอ้
โอ้
ว่า ต้องไปถ่ายฉากอื่นต่อพี่บี้หมดแล้วพี่ไม่ไม่มีอะไรครับผมพี่
เออพี่พี่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณมากมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือพี่ร้อนแต่แปดโมงเช้าคือ
ก็ได้แล้วไงพี่
อือฮะ
แค่เนี้ย
แค่นี้ แค่นี้
แค่นี้เหรอ คืออะไร รอตั้งแต่เช้าได้เล่นแค่นี้
เอ้าพี่
ฮะ
เป็นไร
คือพี่รอตั้งแต่เช้าไง EPICTOYS เรียกมา
เดี๋ยวก็ชิน
ฮะ
ผมเจอแล้วบอยนี่พกแล้วมันมายิงแม่งเลย เนี่ยรู้นี้อาทิตย์นี้แอบทัน ให้กูรอตั้งนานเต็มตุ๊ด แต่งหน้าไปชั่วโมงชิบหาย อาจารย์เลย
เฮ้ยมือ